สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question Answer ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งของ Westminster Catechism หรือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ หัวข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งคำถามอยู่ว่า เราอธิษฐานอะไรในส่วนแรก หรือในประโยคเนื้อหา นะครับถัดจากบทนำ นั่นคือส่วนแรกครับ ในคำอธิษฐานของพระเยซูเราอธิษฐานอะไรเป็นส่วนแรก คำตอบครับในส่วนแรก ประโยค อธิษฐานก็คือขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ในส่วนแรกนั้นเราอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้เราและผู้อื่นจะสรรเสริญพระเจ้าในทุกสิ่ง ที่ถูกใช้ให้เปิดเผยพระองค์ และขอพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งเพื่อพระนามของพระองค์ โปรดฟังครั้งครับ ในคำอธิษฐานที่ว่าขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะนั้น เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้เราและผู้อื่น จะสรรเสริญพระเจ้า ในทุกสิ่งที่ถูกใช้ให้เปิดเผยพระองค์ และขอพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งเพื่อพระนามของพระองค์ พี่น้องครับคำว่าทุกสิ่งที่ถูกใช้ให้เปิดเผยพระองค์ มีความหมายว่าเรากำลังอธิษฐานขอให้พระเจ้า โปรดให้พวกเราทุกๆคน จะถวายเกียรติสรรเสริญพระเจ้า ในทุกสิ่ง ที่พระองค์เปิดเผยพระองค์เองให้กับพวกเรา ในทุกสิ่งที่พระองค์เปิดเผยพระองค์เองให้กับพวกเรา พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ สดุดีบทที่หกสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย และอำนวยพระพรแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้พระพักตร์ฉายสว่างแก่ข้าพระองค์ เพื่อพระมรรคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก ความรอดของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอชนชาติทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ให้ชนชาติทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ ข้อนี้ไพเราะมากนะครับ ผมอยากจะอัญเชิญอยู่ท่ามกลางพวกเราอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อข้าพระองค์ และอำนวยพรแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้พระพักตร์ฉายสว่างแก่ข้าพระองค์ เพื่อพระมรรคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก ความรอดของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอชนชาติทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ให้ชนชาติทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ ขอให้พี่น้องที่จะร่วมใจกันสรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลงถวายแด่พระเจ้า เชิญครับ
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้าให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาปพระองค์ ประทานเรี่ยวแรง มาดแม้ ชั่วช้าเลวทรามปานใดโปรดให้ สะอาดผ่องใส ขอ พระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร พระองค์สัญญาแน่นอนแก่ผู้ จงรักภักดี มารร้ายไม่อาจจะมาย่ำยีเพราะว่าพระองค์คุ้มครอง ขอ พระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร ชัยโย โลหิตประเสริฐชัยโย ความรักล้ำเลิศชัยโย ความรอดขององค์พระคริสต์เป็นฤทธิ์และความสัจจา ขอ พระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร
พระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบหกนะครับพระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบหก โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์ โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ขอสง่าราศีจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์ โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ขอสง่าราศีจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ พี่น้องครับ การอธิษฐานของพระเยซูที่พระองค์ได้ทรงสอนเราว่าขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะนั่นคือเนื้อหา แรกนะครับหลังจาก บทนำหรือคำนำการอธิษฐาน คำนำการอธิษฐาน ในช่วงแรกก็คือข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงษ์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ และมาถึงเนื้อหาประการแรกนะครับก็คือขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะนั่นคืออธิษฐานครับเริ่มขอแล้วนะครับ ขอแรกก็คือขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ เราจะเห็นว่าคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงตรัสสอนเรา มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับ มีการถวายเกียรติพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง การที่มนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นจะสรรเสริญพระเจ้า เนี่ยครับคือ เรากำลังอธิษฐานขอให้น้ำพระทัยวัตถุประสงค์ในการทรงสร้างสำเร็จในหมู่พวกเราในชีวิตของพวกเราครับ และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูสอน นอกจากนั้นพี่น้องเราจะเห็นนะครับว่าการอธิษฐานขอให้พระเจ้าโปรดให้พวกเราทั้งหลายที่เป็นสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างถวายเกียรติพระเจ้า นะครับในทุกสิ่งครับในทุกสิ่งที่พระเจ้า เปิดให้เรารู้จักพระองค์พูดง่ายๆก็คือว่า เรายิ่งรู้จักพระองค์มากยิ่งเท่าไหร่ มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ พี่น้องครับเราก็จะสรรเสริญพระเจ้าได้มากเท่านั้นโอ้โหพี่น้องครับ เมื่อเรารู้ความจริงตรงนี้ การนมัสการของเราก็จะเปลี่ยนไป เพราะเหตุที่เราสามารถที่จะรู้จักพระเจ้าได้ผ่านพระวจนะของพระเจ้า เราจะรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นน่ารักน่าเกรงขาม พระเจ้าของเรานั้น สามารถที่จะพึ่งพาพึ่งพิงหวังใจในพระองค์ได้ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ประการไหนพระองค์ทรงรักเรามากแค่ไหน พี่น้องครับยิ่งรู้จักพระเจ้า ยิ่งนมัสการพระเจ้าได้ยิ่งถวายเกียรติพระเจ้าได้ยิ่งอธิษฐานพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นแหละครับคือการแตะครับ หลายหลายคนใช้คำว่าแตะบัลลังก์ นะครับผมอยากจะใช้คำว่าอย่าไปใช้คำเลยครับว่าแตะบัลลังก์อยากจะใช้คำว่าเราจะเข้าถึงพระองค์ได้ยิ่งใกล้ นะครับยิ่งใกล้ยิ่งดี ยิ่งใกล้เราก็สามารถที่จะรู้จักพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น พูดกับพระองค์ได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นทูลขอพระองค์ อย่างที่พระองค์ต้องการ แน่นอนครับ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เมื่อเรารู้จักพระองค์เราจะสามารถนมัสการพระเจ้าได้ เราจะสามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น พี่น้องครับแค่นี้ครับ ก็หอมหวานและมีเสน่ห์มากเลยครับที่เราจะสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ โดยพระวจนะของพระเจ้า กลับมาสู่เบสิกพื้นฐานที่สุด ต้องอ่านพระคัมภีร์ครับต้องศึกษาพระวจนะของพระองค์ครับ เพื่อที่เราจะรู้จักพระองค์ และเมื่อเราถามพระองค์พระองค์ก็ทรงตอบในคำตรัสของพระองค์ครับพระวจนะของพระเจ้าพระคำของพระองค์นั่นแหละครับ นั่นคือทุกสิ่งที่เราแสวงหาแล้วไม่ใช่หรือครับ เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะสำเร็จในชีวิตของเรา เราแสวงหาการช่วยเหลือแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าหลายๆครั้งทีเดียวเราไม่มีคำตอบ หลายๆครั้งทีเดียวที่เรา มีความรู้สึกเย็นชาต่อการนมัสการ หลายๆครั้งทีเดียวที่เราเข้าไม่ถึงการอธิษฐานเข้าไม่ถึงพระเจ้า เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากความรู้ในพระเจ้าของเรายังไม่เพียงพอ เรายังไม่มีความซาบซึ้งในการที่เราจะเข้าถึงพระเจ้า เรายังไม่มีแรงจูงใจในการที่เราจะพบว่าพระเจ้าของเรานั้นน่ารัก พระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราจริงๆนั่นแหละครับ เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียน และเรายังไม่พยายามที่จะเข้าหาพระเจ้า ก็เลยทำให้พระเจ้าอยู่ห่างไกลเรา ทำให้เราคิดถึงพระเจ้าในแต่ละวันแค่ สามสี่ ครั้ง สี่ห้า ครั้ง บางวันเราไม่ได้คิดถึงพระเจ้าเลย นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมาก เอาละครับเราจะเข้าสู่เนื้อหา ทางด้านศาสนศาสตร์นะครับ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะคำว่าพระนาม แปลว่าชื่อครับ ชื่อแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญในยุคนี้นะครับ เพราะว่าพ่อแม่บางคน มีลูกหลายคน หรือมีหลาน ก็อาจจะจำชื่อลูกหลานของตัวเองไม่หมด แต่เช่นเดียวกันครับ หนังสือที่เราอ่านกัน หรือภาพยนตร์ที่เราดูกัน เราก็ไม่ค่อยสนใจว่า ชื่อใคร เป็นคนแต่งชื่อใครเป็นผู้กำกับ แน่นอนครับ มีชื่อเยอะแยะมากมายเพราะว่า คนมีหลายคนเพราะฉะนั้นจึงต้องมีชื่อ แต่จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายนั้น ก็อยู่ที่ว่าชื่อเหล่านั้น มีความใกล้ชิดกับพวกเรามากน้อยแค่ไหนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแน่นแฟ้นสนิทสนมกับเรามากน้อยแค่ไหนเราก็จะจำชื่อเขาได้ เพื่อนครับเรากลับมาดูว่าในยุคสมัยที่ พระคัมภีร์ถูกบันทึก ชื่อมีความสำคัญนะครับ ชื่อมีความสำคัญ ชื่อจะบ่งบอกความจริงในตัว ของคนคนนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์คู่แรก มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาชื่อว่าอาดัม อาดัมนั้นแปลว่ามนุษย์หรือมนุษยชาติ และ เอวา แปลว่าผู้ให้ชีวิต ก็หมายถึงเพศหญิงครับผู้ที่สามารถ ให้ลูกได้ให้ชีวิตได้ นั่นคือความหมายของชื่อครับเพราะชื่อบ่งบอก ลักษณะของคนคนนั้น พระเจ้าทรงเปลี่ยนชื่ออับรามให้เป็นอับราฮัม ซึ่งแปลว่าบิดาแห่งประชาชาติ และพระเจ้าเปลี่ยนชื่อยาโคบ ให้เป็นอิสราเอล ที่แปลว่า ผู้ที่ปล้ำสู้กับพระเจ้าแล้วได้ชัยชนะ พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่ เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของชื่อ ชื่อนั้นสำคัญชะไหน แน่นอนครับชื่อต่างๆในพระคัมภีร์นั้นสำคัญมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนามของพระองค์ พระนามของพระองค์ เป็นที่เคารพสักการะ พระนามของพระองค์นั้นมีความสำคัญมาก แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่า พระเจ้ามีองค์เดียวจำเป็นต้องมีชื่อไหม แน่นอนครับถ้าเรามองในแง่กลับกันหรือทางกลับกันก็คือว่าถ้าเป็นพระหลายองค์หรือ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีเยอะแยะมากมายแน่นอนจะต้องมีชื่อครับ ต้องมีชื่อนู้นชื่อนี้เจ้านู้นเจ้านี้เทพนู้นเทพนี้ แต่พี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียว ถ้าถามว่าจะมีชื่อไหม พี่จะเรียกเพื่อให้แตกต่างแน่นอนครับก็ต้อง ไม่มีเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีความแตกต่าง เนื่องจากมี องค์เดียว นอกนั้นไม่ใช่เป็นพระเจ้าหมด เพราะการที่เราเรียกว่า พระผู้เป็นเจ้า ผมอธิบายในความหมายของคนไทยเรานะครับ คำว่าพระก็คือผู้ที่เราต้องเคารพนับถือ เป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ที่เราจะต้องยำเกรง คำว่าพระนะครับ พระผู้เป็นเจ้า ก็คือ ผู้ที่เรานับถือสูงสุด มีแค่องค์เดียวครับเพราะว่าสูงสุดนั้นก็คือมีองค์เดียวเหมือนกับประมุขครับ ต้องมีองค์เดียว แน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงพระผู้เป็นเจ้า ก็คือเป็นผู้ที่เราเคารพยำเกรงเป็น ผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงพระองค์เดียวที่อยู่สูงสุด ไม่มีองค์อื่นครับ ไม่มีพระอื่นไม่มี ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้อื่น ยกเว้นแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้นี้แหละครับ พระองค์นี้แหละครับ ดังนั้นเองพี่น้องครับ ถ้าถามว่าคำว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นชื่อไหม คำตอบก็คือ ไม่น่าจะใช่เป็นชื่อ แต่เป็นคำที่บรรยายพระลักษณะของพระองค์ เช่นเดียวกันครับเมื่อถามว่าพระเจ้าของเรามีชื่อไหมหลายคนตอบว่ามีชื่อ ชื่อว่าพระเยโฮวา ชื่อว่าพระยาเว ชื่ออะไรต่างๆเช่น พระเยโฮวานิสสี พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นชัยชนะ พระยายีเร เป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียม พระยาราฟา พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พี่น้องครับ คำต่างๆเหล่านี้รวมทั้งคำว่าเยโฮวาหรือคำว่ายาเวนั้น ก็มีความหมายในเชิงบรรยายถึงพระลักษณะของพระองค์ นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นชื่อของพระเจ้าแบบนั้น แต่ว่าโดยนัยยะสองนัยครับก็คือ ไม่ใช่เป็นชื่อที่จะเรียก ว่านายกนายขอ คุณดำคุณแดงไม่ใช่ครับ แต่เป็นคำที่บรรยายครับหรือเป็นวลี ที่เราใช้แทนพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เพื่อบรรยายพระลักษณะของพระองค์ ยกตัวอย่างเช่นพระยาเวหรือพระเยโฮวานั้น ก็มีความหมายว่าพระเจ้าผู้ทรง เหมือนเดิม อดีต ปัจจุบัน และอนาคตพระองค์ทรงเหมือนเดิมทุกอย่าง พระองค์ทรงไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือความหมายของพระเยโฮวา หรือพระยาเว พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจ แต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือ พระคัมภีร์ใช้ เรียก เป็นชื่อของพระเจ้า เพื่อที่จะ บ่งชี้หรือบ่งบอกชัดเจนว่าคือพระเจ้าองค์นี้ ไม่ใช่พระอื่น นะครับโดยความหมายการใช้สองนัยยะตรงนี้ ทำให้หลายๆคนก็สับสนว่าพระเจ้ามีชื่อหรือไม่ ในวันนี้ผมก็อธิบายเบื้องต้นในแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ว่าพระนามของพระเจ้านั้นสำคัญ และ ใน บัญญัติของโมเสสว่าอย่าลบหลู่พระนามของพระเจ้าอย่าเอ่ยพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร นั่นแหละครับคือสิ่งที่ เป็นเรื่องราวใหญ่โตต่อมานะครับว่าการหลู่พระเกียรติพระเจ้า การที่ยกพระนามของพระเจ้ามาใช้อย่างไม่สมควร เป็นสิ่งที่ไม่บังควรเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าอ้างชื่อพระเจ้า สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ หลายๆคนเวลาพูดบางอย่าง บอกว่าพระเจ้าบอกกับเขา หรือพระเจ้าตรัส หรือ อธิษฐานถามพระเจ้าแล้ว พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับเราจะต้องระมัดระวัง ผมไม่ได้ห้ามว่าใช้ไม่ได้ แต่ผมกำลังบอกว่าต้องระมัดระวัง เพราะถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับเรากำลัง ลบหลู่พระนามของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเข้าใจความจริงของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่เราเองนั้นจะไม่ทำผิด เราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นทุกวันทุกวัน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ